นางาเละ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 
叫びたくてもなくてもイライラするよね。輝き続けるために敏感でいたい。感じれないわけじゃない。クラクラするほど眩しい未来を思い空を見上げてる。足りなくても多すぎてもジャストが欲しい。諦めずに立ち上がれ。望みは一つわかってるって。焦らないで走り出せ。ロードは選んだ。忘れないであの夢はいつでも空で光ってるって。止まらないで探し出せ。私のハートはもうもう Hurry up, hurry up, hurry up, dream.
และในตอนนั้นเด็กหนุ่มนางาเละก็ได้รู้สึกตัวขึ้นในสถานที่แปลกตาที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ก่อนที่จะมีชายแก่ปริศนาปรากฏตัวขึ้น และได้อธิบายถึงอุปกรณ์ที่ติดอยู่ที่ตามตัวนางาเละว่านั่นคืออุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือเขาในการต่อสู้ เด็กหนุ่มนางาเละที่ได้ยินดังนั้นจึงได้บอกกับชายแก่ไปว่าสิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้นั่นก็คือ พลัง ชายแก่ที่เห็นดังนั้นจึงได้เริ่มแนะนำตัวว่าตนเองนั้นชื่อซาโอโตเมะและได้เริ่มเล่าเรื่องราวของตนเอง ฉันเป็นเหยื่อของสงคราม และหลังจากนั้นฉันก็ได้เริ่มเดินทางคนเดียว และในตอนที่ฉันคิดว่าฉันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว และฉันก็ได้ล่วงลงมาที่ใต้ดิน สู่โลกแห่งความมืด ที่แสงสว่างจากด้านบนจะส่องลงมาไม่ถึง ฉันนั่งรอ และสงสัยว่าเวลานั้นได้ผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว ก่อนที่ฉันจะมองเห็นแม่น้ำกว้างใหญ่ ที่มีแสงลึกลับส่องเข้ามา และฉันก็ได้พบกับมัน ไดโนเกเตอร์โรโบ ก่อนที่ชายแก่จะพูดปิดท้ายไว้ ว่าถ้าหากได้ยินเสียงแปลกๆ ให้รู้ไว้ซะว่าไดโนเกเตอร์โรโบนั้นไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ และชายแก่จึงได้บอกกับหนุ่มน้อยนางาเละว่าในตอนนี้นั้นทั้งด้านร่างกายและจิตใจของหนุ่มน้อยนั้นยังไม่พร้อมที่จะขึ้นขับไดโนเกเตอร์โรโบเพราะฉะนั้น โชคดีที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็เพียงพอแล้ว ที่นี่มีงูค้างคาว และพวกกิ้งก่าที่ยังไม่วิวัฒนาการอยู่ ตราบใดที่แกยังคงต่อสู้และกลืนกินพวกมันอยู่ สักวันหนึ่งแกเองก็จะ กลายเป็นสุดยอดสัตว์ร้ายที่สามารถทำลายได้ทั้งอาณาจักร จงเป็นเกียรติซะ หลังจากนี้แกจะกลายเป็นมื้ออร่อยของนางอาเล่คนนี้ เวลาได้ล่วงเลยไปหลายปี จนในตอนนี้หนุ่มน้อยนางาเละได้เติบใหญ่กลายเป็นชายหนุ่มผู้ทรงพลัง และนางาเละจึงได้ถามซาโอโตเมะไปว่าในตอนนี้นั้นเขาได้แข็งแกร่งขึ้นแล้ว แต่ทำไมซาโอโตเมะถึงยังไม่ยอมให้เขาได้ออกไปต่อสู้อีกล่ะ ซาโอโตเมะจึงได้ตอบกลับนางาเละไปว่าถึงร่างกายจะแข็งแกร่ง แต่จิตใจนั้นยังอ่อนแออยู่ ถ้าหากเผลอประมาทให้ศัตรูแม้แต่นิดเดียว ก็อาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ ก่อนที่ชายแก่จะทิ้งท้ายไว้ว่าเกตเตอร์นั่นคือความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรอเวลาที่เหมาะสมก่อน ถึงค่อยใช้งานมัน นางาเละที่ได้ยินดังนั้น จึงได้ตอบกับซาโอโตเมะไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาตินั้นเขารู้ว่ามันเป็นยังไง แต่รอยแผลเป็นที่อยู่บนตัวขนาดใหญ่นั้นเกิดจากพวกกิ้งก่า เพราะฉะนั้นเขาจะสู้ ถึงต่อให้หัวใจของเขานั้นจะถูกเป่ากระจุย หรือเขานั้นจะต้องตาย เขาก็จะต่อสู้ และเมื่อซาโอโตเมะได้ยินดังนั้น จึงได้ตัดสินใจพานางาเละออกมาด้านนอก พร้อมกับอนุญาตให้นางาเละนั้นใช้ไดโนเกตเตอร์ออกไปต่อสู้ได้ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามทำไดโนเกตเตอร์พังเด็ดขาด นางาเละเลยได้ตบไหล่ขอบคุณซาโอโตเมะและรีบขึ้นไปขับไดโนเกตเตอร์ทันที ชุดเกราะนี่ช่วยเชื่อมต่อระบบประสาทของเราเข้ากับเกตเตอร์ แขนของฉันก็คือเกตเตอร์ ขาของฉันก็คือเกตเตอร์ ฉันน่ะรวมเป็นหนึ่งกับเกตเตอร์ และนางาเละรีบมุ่งหน้าไปที่จะไปต่อสู้กับพวกจักรวรรดิไดโนเสาร์ โดยที่ตัวเขานั้นรู้ดีว่าถ้าหากไดโนเกตเตอร์มีนักบินไม่ครบสามคน ไดโนเกตเตอร์เองก็จะสามารถแสดงพลังออกมาได้ไม่เต็มที่ โดยมีซาโอโตเมะนั้นคอยยืนดูอยู่ห่างๆ และแล้วนางาเละก็ได้มาถึงอาณาจักรไดโนเสาร์ เขาได้เริ่มเข้าต่อสู้กับพวกจักรวรรดิไดโนเสาร์ จนกระทั่งเขาได้พลาดท่าโดนหนึ่งในเมกาซอรัสโจมตีเข้าที่แขน เขารีบทำการโจมตีสวนมันกลับ และในตอนนั้นเขาได้รู้ว่าถ้าหากไดโนเกตเตอร์ได้รับความเสียหาย ตัวเขาเองก็จะได้รับบาดเจ็บไปด้วย และในระหว่างที่นางาเละกำลังเข้าต่อสู้กับพวกกองทัพเมกาซอรัสอยู่นั้น หืม